สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้จะมาชี้แจงนะครับเกี่ยวกับการ backtest นะครับ แล้วพบ error นะครับ ในช่อง Journal หรือคำว่าบันทึกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า มี error button นะครับ จริงๆแล้ว error ไม่มีผลต่อการเทรด auto ของ EA แต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆครับ error ที่เกิดขึ้นเกิดเนื่องจากปุ่มเทรดนะครับ ปุ่มเทรดตัวนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เลยก็ผมเลยตัดสินใจนะครับ EA ที่เป็น auto ทั้งหมดนะครับ ผมเอาผมจะเอาปุ่มเทรดออกนะครับ จะเอาปุ่มเทรดออกเพื่อ นะครับให้รายงาน การทดสอบหรือ journal ตรงนี้นะครับ บันทึกตรงนี้นะครับ จะไม่มีคำว่า error เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ สาเหตุที่ผมเอาออกนะครับ button ปุ่มเทรดมือออกนะครับ เพราะว่าสมาชิกใหม่หรือสมาชิกหลายท่านนะครับ คิดว่า EA error นะครับ EA error แล้วก็ไม่กล้าที่จะใช้ EA นะครับ ตอนนี้ผมเอาปุ่มเทรดออกนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะไม่มี error เลยนะครับเพื่อนๆครับ เหมือนกับ EA Grid Hybrid นะครับ ผมไม่ได้ใส่ปุ่มเทรด เพราะนั้น error จะไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้แก้ให้แล้วนะครับ error จะไม่มีเลยนะครับ จะมีคำว่า error ก็คืออย่างเช่น มี pending นะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ pending หมายความว่ามันเป็นการ modify error หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้เป็น error ของ order pending นะครับที่ modify นะครับ อันนี้ปกตินะครับเพื่อนๆครับ นอกนั้นไม่มี error เลยครับเพื่อนๆครับ จะไม่มี error อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มือใหม่หรือสมาชิกใหม่ที่เข้ามานะครับ จะเช็คว่า EA error อย่างไรนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ผมที่ผมเอาออกเพราะป้องกันการเข้าใจผิดนะครับเพื่อนๆครับ หวังว่าเพื่อนๆคงมั่นใจ EA มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า คำว่า error จะไม่มีอีกแล้วครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆอัพ เข้าไปดาวน์โหลดนะครับ อัพอัปเกรดใหม่ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆที่รันอยู่ ยังไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าไม่มีผลใดๆนะครับ ไม่มีผลใดๆ แต่ว่าผมที่ผมเอาออกเพราะว่าสมาชิกใหม่ที่ไม่เข้าใจนะครับ คิดว่า EA error นะครับเพื่อนๆครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ